เราซื้ออะไรไปฝากพี่สาวเราดีนะ ซื้ออะไรไปก็ไม่ถูกใจ
ไม่ได้ยิน
ว้าว Amazing
ไม่ได้ยิน
สวัสดีค่ะ ชนแดนแสนใบ
ผลิตภัณฑ์แก้ว
แก้วคู่ใจลายธรรมชาติ
ด้วยเทคนิค Eco Print ชนแดนแสนใบ produce glass product printed with natural pattern Eco Print Technique
แก้วใบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
เนื่องโดยวิทยาลัยการอาชีพชนแดนนะคะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าไม้ที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติค่ะ จึงทำให้ทางคณะผู้จัดทำสิ่งประดิษฐ์ได้เกิดแรงจูงใจในการตระหนักถึงการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่อยู่รอบตัวค่ะ จึงทำให้เกิดผลงานชิ้นโบแดงนี้ขึ้นมา
ว้าวว้าวว้าวผลงานชิ้นโบแดงชนแดนแสนใบ
ผลิตภัณฑ์แก้วคู่ใจ
พิมพ์ลายธรรมชาติ
ด้วยเทคนิค Eco Print ซึ่งผลงานสิ่งประดิษฐ์ในครั้งนี้นะคะ นอกเหนือจะเป็นการส่งเสริมทักษะความรู้นอกเหนือจากวิชาชีพที่เรียนแล้ว ยังสามารถนำผลงานที่ผลิตมาทำเป็นชิ้นงานเพื่อจะส่งจำหน่ายตามช่องทางด้วยค่ะ รวมถึงการนำเอาผลิตภัณฑ์ไปใช้ในชุมชนค่ะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับนำไปสู่การพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปค่ะ เพราะในสังคมปัจจุบันนะคะได้ให้ความสำคัญและให้ความนิยมกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานแฮนด์เมดเป็นอย่างมากค่ะ
วัตถุประสงค์ของการสร้างสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม
1.
เพื่อศึกษาการทำลวดลายแก้วจากใบไม้ด้วยเทคนิค Eco Print
2.
เพื่อใช้ประโยชน์จากใบไม้และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ 3. เพื่อประเมินผลความพึงพอใจของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ชนแดนแสนใบผลิตภัณฑ์แก้วคู่ใจพิมพ์ลายธรรมชาติ
คุณลักษณะเฉพาะของสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นใหม่ มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ และเกิดจากองค์ความรู้ใหม่ ซึ่งเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ โดยมีการนำเอาธรรมชาติที่อยู่รอบตัวนำเอาใบไม้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์ค่ะ และตอบโจทย์กับลูกค้าที่ชอบในงานแฮนด์เมดค่ะ อีกทั้งผลิตภัณฑ์ของเรายังสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะ สามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อไปค่ะ
และในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ไปรับชมและรับฟังกับสิ่งกันได้เลยค่ะ
ในวันนี้ชนแดดแสนใบของเรามีผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาให้ทุกท่านได้เลือกชมและได้จับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว โดยมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. แก้วเซรามิกพร้อมแพ็กเกจราคา 150 บาทค่ะ 2. แก้วเยติขนาด 20 ออนซ์พร้อมแพ็กเกจราคา 290 บาทค่ะ และ 3. แก้วเยติขนาดใหญ่ 30 ออนซ์พร้อมแพ็กเกจราค คา 350 บาทค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีชุด gift set ที่ท่านจะสามารถซื้อไว้เป็นของขวัญหรือของฝากให้คนที่คุณรักได้นะคะ เราจำหน่ายในราคาเพียง 599 บาทเท่านั้นค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ราคา 599 บาท เราไม่ขายค่ะ เราขอขายให้ท่านเพียง 499 บาทเท่านั้นค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนและวิธีการทำผลิตภัณฑ์ของพวกเราค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
I really love the secrets behind making this Vietnamese classic natural forest and flower. This is a project anyone can do, so keep watching as we get some projects working together. Before we get started, let me show you ingredients and tools we need. 1. Safe fabric. 2 70 grams of baking soda. 3. A bucket. 4. Glass. 5. 5% vinegar. 6. 86 grams of alum powder. 7. Leaves you can choose your flowers. 8. Plastic wrap. And 9. Zipper. For now, let's try it. Once the pattern and fabric, start by adding 70 grams of baking soda into a tall bucket. Slowly pour in the 5% vinegar, little by little, until you reach 1,500 milliliter. Be careful of the face. Once the freezing stop, add 86 grams of hydrogen lime and stir until it fully dissolved down. So the pure same fabric for 2 hours, then rinse it out until it's done. To cut the fabric. Next, cut the fabric to fit the size of the glass you will use for printing the leaf patterns. 3. Wrap the leaves. Now, wrap the fabric around the glass along with the leaves and go into the bottom leaves for my print. Remember, when printing, the bottom of the leaf can give you the graphic print. So for very effect, place the leaf side up down with the light side up, then circle it with clear tape. 4. Wrap for steaming. After that, wrap the cup with plastic wrap again to prevent any water from entering during the steaming process. We will steam it at temperature of 65 degrees to 80 degrees for 1 hour and 30 minutes. 5. Final step. Finally, when the plastic stop, carefully take glass out of the steaming and let it cool. Remove the plastic wrap along with the leaves and the fabric. Let it dry in shade for 2 days. There you have it, a beautiful eco on glass.
และต่อไปนะคะจะเป็นช่องทางการเผยแพร่สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของเราค่ะ โดยเราจะมีช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ช่องทางที่ 1 เว็บไซต์วิทยาลัยการอาชีพชนแดนค่ะ
ช่องทางที่
2 Facebook Fanpage งานประชาสัมพันธ์วิทยาลัยการอาชีพชนแดน
ช่องทางที่ 3 Facebook Fanpage ชนแดนแสนใบผลิตภัณฑ์แก้วภูมิใจพิมพ์ลายธรรมชาติ
ช่องทางที่ 4 บอร์ดประชาสัมพันธ์วิทยาลัยการอาชีพชนแดนค่ะ
ช่องทางที่ 5 TikTok
ช่องทางที่ 6 YouTube
ช่องทางที่ 7 Instagram
ช่องทางที่ 8 การประชาสัมพันธ์หน้าสดของวิทยาลัยการอาชีพชนแดน
และช่องทางที่ 9 สถานีวิทยุข่าวสามารถยามเช้าอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
และนี่คือรายละเอียดการจำหน่ายสินค้าของเรานะคะ โดยเราจำหน่ายด้วยการฝากขายในร้านค้าภายในอำเภอชนแดนจำนวน 10 ร้านค้าค่ะ และสามารถจำหน่ายในระบบออฟไลน์จำนวน 43 คน ในระบบออนไลน์จำนวน 8 คน และจำหน่ายให้บุคคลในหน่วยงานราชการจำนวน 18 คนค่ะ ซึ่งรายละเอียดการขายสินค้าประกอบไปด้วยชุด gift set ของฝากจำนวน 29 ชุดราคาชุดละ 499 บาท เป็นเงิน 14,471 บาทค่ะ 2 แก้วเซรามิกจำหน่ายได้จำนวน 13 อันราคา 150 บาท รวมเป็นเงิน 1,950 บาทค่ะ และ 3 แก้วเยติขนาด 30 ออนซ์ค่ะจำหน่ายได้จำนวน 16 อันราคา 350 บาท รวมเป็นเงิน 5,600 บาท และ 4 แก้วเยติขนาด 20 ออนซ์จำหน่ายได้ 17 อันราคา 290 บาท รวมเป็นเงิน 4,930 บาทค่ะ และรวมเป็นเงินทั้งหมดอยู่ที่ 26,951 บาทค่ะ และนี่คือข้อมูลยอดสั่งออเดอร์จากลูกค้าออนไลน์นะคะ ซึ่งจากการเผยแพร่ผลงานสิ่งประดิษฐ์เราได้รับการตอบรับจากช่องทางออนไลน์ และการติดต่อขอสั่งออเดอร์ผ่านช่องทางออนไลน์จากกลุ่มผู้ขายสินค้าทั่วไป ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ขายสินค้าประเภทงานแฮนด์เมดค่ะ โดยจะมีชุดต่างๆ ดังนี้ค่ะ ชุด gift set ของฝาก 50 ชุด แก้วเซรามิก 50 อัน และแก้วเยติ 30 ออนซ์ 50 อัน แก้วเยติขนาด 20 ออนซ์ 50 อันค่ะ และในวันนี้พวกเราชาวชนแดนแสนใบขอกล่าวคำว่า
Thank you คุณเจกี